สวัสดีครับมื้อนี้ เราอยู่กับน้องบุ๊กนะครับเราสิมาทดสอบคีย์บอร์ดคนจนนะครับ ซึ่ง เขามีความ ต้องการอยากเล่นแบบอิเล็กโทนนะครับ แต่ว่าเรามีคีย์บอร์ดรุ่นเก่าๆมาแต่ไสก็คีย์บอร์ดตัวนี้
มาจาก มรดกพ่อผมนะครับ
เพิ่นเอามาไสครับ
มันซื้อมาจากบรูไนครับ
ปื๊ดของน้องเลยครับยามาฮ่าจาก
ตั้งแต่ 20 ปีพู้นแหละ
ตั้งแต่20 ปีเกิดก่อน
พ่อผมเป็นบ่าว
แต่ว่ามันบ่มีแจ็คหยังเนาะมีแต่แจ็คโฟนออกบ่มี MIDI นะครับ ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิมี sound จังหวะ <laughs> นะครับเราก็เลยซอกแซกหานะครับ ด้วยเราก็เลย ใช้โปรแกรมนะครับ อิหยังเกาะ OMB นะครับ หรือว่า One Man's Band นะครับ 11
หาเบิ่งใน YouTube ได้ครับ
แม่นหาเบิ่งใน YouTube ได้นะครับ เอา มาทดสอบกันนะครับ ว่ามันสิ คือบ่
โอ้โหเนี่ยในหัวใจ
แต่คนนั่นน่ะก็ยังเอากด F คอร์ด E flat อยู่ F6 เราก็สิค่อยเรียนรู้ไปนะครับ มันก็สิสามารถ ส่งกลองได้อิหยังต่างๆได้นะครับ เปลี่ยนคอร์ดได้นะครับ คนเล่นเล่นได้แต่ตัวดำครับ <laughs> นี่จังหวะส่ง อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบต้นทุนต่ำนะครับบ่ต้องไปซื้อใหม่ <laughs> พอได้ฝึกหัดนะครับ ในการ เปลี่ยนจังหวะ เปลี่ยนคอร์ด อันนี้ก็เปลี่ยนคอร์ดครับ พอได้ฝึกหัดนะครับ เด็กน้อยบ่มีเงินต้นทุนหลายนะครับ ถ้า ผู้ใดอยากช่วยอนุเคราะห์นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับใครอยากอนุเคราะห์อิเล็กโทนฮ้างๆก็ได้นะครับ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อ โอ้ แม่นไผอยากไปศึกษาเบิ่งนะครับ สามารถศึกษาจาก YouTube ได้นะครับ มีเบิดนะครับ ขอบคุณผู้ที่เพิ่นสอนนะครับ สอนในการลงโปรแกรมนะครับ หลายครูบาอาจารย์นะครับ ก็พอได้ คีย์บอร์ดก็ตายไปบางลูกนะครับ เอาจบบัดนี้ แซด กดโซโล่แล้วก็แซด น่า มีจังหวะจบนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เอาสวัสดีนะครับ
ครับ